ไปเจอประเด็นเรื่อง AI Hallucination ความผิดพลาดที่ เอ ไอ ให้ข้อมูลเราแปลกๆ พี่จูเนียร์ว่าเราเชื่อถือ เอ ไอ ได้มากน้อยแค่ไหน และ AI Hallucination คืออะไรกันแน่
AI Hallucination ก็คือการที่ เอ ไอ ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดกับเรา โดยเราจะพบเจอได้ใน เอ ไอ ประเภท แอล แอล เอ็ม ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เวลาที่เราฝึกสอน เอ ไอ ให้เข้าใจภาษาเนี่ยเราเน้นให้เขาเนี่ยหาความเชื่อมโยงของคำแต่ละคำมากกว่าที่จะเข้าใจคอนเซปต์ของคำนั้นจริงๆ เคยลองเอาคำถามไปถาม เอ ไอ ค่ายจีนดูครับว่าลาบูบูคืออะไร ปรากฏว่าได้คำตอบประมาณว่าลาบูบูเนี่ยก็คือร้านอาหารประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งจองยากมาก จริงๆแล้วเนี่ยลาบูบูเนี่ยเป็น art toy ถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราหลงเชื่อ เอ ไอ ได้โดยง่าย
อะไรคือความอันตรายของ AI Hallucination คะ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาข้อมูลที่ออกจาก เอ ไอ เนี่ยไปใช้งานต่อเลย จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้ครับ มีเคสในกรณีของต่างประเทศเนี่ยทนายความนำเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการร่างคำฟ้อง คำฟ้องออกมาดูดีครับ มีความน่าเชื่อถือ แต่ว่าเวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ยกลับพบว่า เอ ไอ เนี่ยพูดถึงเคสที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมานะครับ เกิดความเสียหายจนเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาครับ
แล้วเรายังจะเชื่อถือข้อมูลจาก เอ ไอ ได้ไหมคะ
สิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้ก่อนเสมอครับ ในปัจจุบันเนี่ยผู้ให้บริการ แอล แอล เอ็ม เขาเลยเพิ่มฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Search ขึ้นมา จะทำให้คำตอบที่ได้จาก แอล แอล เอ็ม เนี่ยมีแหล่งที่มาทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบก่อนที่จะนำไปใช้งานได้ แล้วก็ช่วยป้องกันปัญหาเรื่อง AI Hallucination ได้ระดับหนึ่งครับ มีใครเคยโดน เอ ไอ ตกด้วยข้อมูลผิดๆเรื่องไหนมาแชร์กันหน่อยนะครับ